ผมขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทั้ง 17,200 กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ ที่ผมได้เรียน FC ว่าผมจะรีวิวพระเครื่องสำคัญนะครับ ในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของ FC หลายท่าน แต่ FC หลายท่านก็ยังคงทำงานนะครับ เมื่อ FC เห็นการไลฟ์สดนี้ขึ้นฟีดนะครับ ให้ FC ได้รับชมพร้อมกันและฝากช่วยแชร์นะครับ ต่อให้กับ FC ท่านอื่นได้รับชมร่วมกันนะครับ และพระเครื่องสำคัญรายการนี้เมื่อ FC เห็นแล้วผมคงไม่ต้องอธิบายนะครับว่าเข้มขลังคมชัดขนาดไหน เพราะนี่คือพระเครื่องรายการสำคัญขององค์บุรพาจารย์นะครับ ปราชญ์แห่งที่ราบสูงเทพเจ้าแห่งด่านขุนทด และเทพเจ้าแห่งเมืองนครราชสีมา องค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธหรือพระเทพวิทยาคมเถระนะครับ ซึ่งเหรียญนี้คือเหรียญเสมาผ้าป่าปี 57 พิมพ์กรรมการนะครับ หมายเลขลำดับ 6 นะครับ ลำดับของพระเครื่องเหรียญนี้คือลำดับ 6 นะครับ พิมพ์กรรมการนะครับ FC เห็นเลข 6 อย่างชัดเจนนะครับ ตรงใต้อาสนะขององค์หลวงพ่อนะครับเมื่อ FC เห็นแล้วก็คงรู้แล้วว่านะครับพระเครื่องรายการนี้ลำดับ 6 นะครับ และเป็นพิมพ์กรรมการไม่ตัดปีกนะครับ ไม่ตัดปีกด้านข้างนะครับ FC เห็นว่าพระเครื่องสำคัญรายการนี้ไม่ตัดปีกนะครับ เป็นเหรียญไม่ตัดปีก ปีกด้านข้างยังคงมีอยู่นะครับ ยังคงมีปีกด้านข้าง มีความคมชัดเข้มขลังด้วยบารมีองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ หรือพระเทพวิทยาคมเถระนะครับ FC เห็นแล้วนะครับ ผมไม่ต้องอธิบายนะครับในความเข้มขลังของพระเครื่องสำคัญรายการนี้ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมแม้เป็นเวลาดึกนะครับ ผมขอไลฟ์สดนะครับ ในไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ปิดท้ายก่อนส่ง FC เข้านอนในภาคดึกนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธหรือพระเทพวิทยาคมเถระประทับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์บนอาสนะนะครับ และจุดน่าสนใจหลายจุดมากๆนะครับ เหรียญนี้คมชัดเข้มขลังด้วยบารมี จัดสร้างด้วยเนื้อทองทิพย์กไหลทองนะครับ เวลาส่องแสงส่องกระทบนี่เหมือนมีเนื้อทองคำผสมด้วยแต่จริงแล้วนะครับเหรียญนี้จะสร้างด้วยโลหะฝาบาท ทานโทษนะไม่ใช่ไก่ทองเป็นโลหะฝาบาทนั่นแหละนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ฝาบาทนะครับ และมีโค้ดสำคัญนะครับ ต่อโค้ดสำคัญตรงสังฆาฏิองค์หลวงพ่อขออนุญาตใช้ ปากกานะครับ ให้ FC ได้ชมนะครับ ชี้ให้ชมตรงโค้ดสำคัญตรงสังฆาฏิของหลวงพ่อนะครับสองจุด คือโค้ดบนกับโค้ดล่างนะครับ เหมือนมีคอควายแล้วสอเสือนะครับ แล้วก็มีโค้ดยันนะใต้นะครับ ลงมาอีกนะครับ ส่วนนะครับในตัวเหรียญนะครับ ด้านข้างของหลวงพ่อด้านซ้ายนะครับ ก็มีโค้ดนะครับหนึ่งจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ และด้านขวามีโค้ดอีกหนึ่งจุดนะครับ สุดยอดเข้มขลังด้วยบารมีขององค์บูรพาจารย์นะครับ และด้านบนมีอักขระยันต์ห่วงเปิดห่วงปิดนะครับ มีหมายเลข 9 ตัว 9 รอบเหรียญนี้เลยนะครับ FC สังเกตดูนะครับ พิมพ์กรรมการ จะมีหมายเลข 9 อยู่ 9 ตัวนะครับ รอบๆเหรียญเลย ขออนุญาตซูมให้ดูนะครับ 9 หนึ่งอยู่ที่ห่วงปิดด้านบนและ 9 ลงมารอบๆเหรียญนับได้ 9 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 9 ตรงเนี้ยนะครับ อยู่ข้างปีกเหรียญหมายเลข 9 อยู่ข้างปีกเหรียญที่ไม่ได้ตัดปีก เหรียญนี้จึงมีความงดงามและเข้มขลังมากๆ เหรียญนี้คือเหรียญอะไรนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญเสมาผ้าป่าปี 57 เพราะทรงเหรียญเป็นทรงเสมาอยู่แล้ว ซึ่งมีลักษณะเป็นลายไทยลายขนดเป็นขนดโค้งขึ้นด้านข้างสองด้าน <coughs> ตามที่ผมเคย <coughs> รีวิวแล้วบอกว่าเหรียญเสมาเป็นเหรียญที่นิยมมากๆนะครับ ขออนุญาตพลิกให้ชมเลยแล้วครับในการรีวิวรอบแรกนะครับพลิกให้ชมด้านหลังโหสวยเข้มขลังไม่ต้องบอกไม่ต้องอธิบายมาก FC เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเข้มขลังขนาดไหนนะครับ เพราะด้านหลังนั้นเห็นผิวเส้นสายฝนสวยมากๆที่ขึ้นเล็กๆนะครับ เป็นรัศมีเล็กๆนะครับ รอบเหรียญประทับยันตรงกลางนะครับ ยันขนาดใหญ่แล้วมียันประกอบในวงกลมอยู่ที่ด้านข้างจารึกข้อความผ้าป่า 2557 นะครับคณะศิษย์วัดแจ้งนอกสร้างถวายวัดบุไผ่บ้านไร่สองวัดบุไผ่บ้านไร่สองหลวงพ่อคูณเนี่ยเป็นวัดสาขาวัดบ้านไร่นะครับ อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาตามที่นะครับระบุไว้ในตัวเหรียญนะครับ สุดยอดเข้มขลังมาก เดี๋ยวผมจะขยายให้ชมแล้วก็นะครับวางกล้องไว้ตรงนี้ก่อน ขอบคุณ FC สำหรับการเข้ามารับชมนะครับ และถ้าท่านใดเข้ามารับชมฝากให้ช่วยแชร์นะครับ ไปให้กับ FC ท่านอื่นๆ ได้รับชมร่วมกันด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเวลาดึกแล้ว FC ของผมทั้ง 17,200 กว่าท่าน ยังไม่ได้นอนเลย <laughs> เข้ามารับชมขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้บุญบารมีองค์บุรพาจารย์ จงนำส่งให้ FC ท่านของผมมีความสุขสำเร็จสมหวังร่ำรวยเงินทอง เมื่อชมเหรียญนี้แล้ว FC รู้สึกสบายตา ผมก็รู้สึกสบายใจนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญแท้ๆนะครับ เป็นเหรียญแท้ๆคมชัดมากๆในรายละเอียดนะครับ ไม่ต้องอธิบายว่าเข้มขลังขนาดไหน เพราะตัวเหรียญเข้มขลังอยู่แล้วนะครับ เข้มขลังมากๆ ผมจึงเรียน FC ว่าเป็นเหรียญที่สุดยอดจริงๆนะครับ ขององค์บุรพาจารย์นะครับ ในภาคดึกผมรีวิวเหรียญด้วยแล้วก็อ่านหนังสือ เตรียมสอบด้วยนะครับ ขอบคุณ FC มากๆนะครับ ผมบอก FC แล้วว่าถึงแม้ว่าผมจะมีภารกิจมากขนาดไหน แต่ผมจะไม่ลืมที่จะรีวิวให้กับ FC ได้รับชมความงดงามของเหรียญสำคัญนะครับ นี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะได้ไล่ทีละส่วนจากด้านหน้ามาที่ด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง เพื่อ FC ที่เข้ามารับชมใหม่ได้ฟังรายละเอียดกันอย่างละเอียดมากๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณและก็ช่วยแชร์ไปให้กับ FC ท่านอื่นด้วยนะครับ ครับสำหรับด้านหลังเหรียญที่ผมได้ FC ชมนะครับ FC จะเห็นว่ามีรายละเอียดนะครับของเหรียญคือนะครับประทับอักขระยันต์ตรงกลางเหรียญนะครับ เป็นยันต์ขนาดใหญ่นะครับ FC เห็นนะครับ และก็มียันต์ประกอบนะครับ อยู่ภายนอกนะครับ ภายในวงกลมและด้านบนนะครับ เหมือนมียันต์อุขึ้นด้านบนด้วย แต่จุดที่น่าสังเกตคือมีตัวเลขในยันต์ด้วยนะครับ เป็นยันต์เฉพาะของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ และจารึกข้อความหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผ้าป่า 2557 คณะศิษย์วัดแจ้งนอกสร้างถวายวัดปูไผ่วัดไร่สองที่วังน้ำเขียวนครราชสีมา มีเส้นสายฝนและมองเห็นปีกเหรียญชัดเจนสวยมากๆนะครับ เนื้อมีโลหะนี้เป็นเนื้อฝาบาทหรือทองเหลืองฝาบาทสวยมากๆนะครับ ผมบอกว่าเหรียญนี้สวยคมชัดและเข้มขลังมากผมไม่รู้จะอธิบายความสวยยังไง เดี๋ยวผมขยายให้ชมบารมีของหลวงพ่อนะครับ เต็มองค์หลวงพ่อเลยนะครับ ให้ชมเส้นสายฝนและเส้นรัศมีที่ปรากฏอยู่บนเหรียญนะครับ ว่าสวยงามเข้มขลังด้วยบารมีของหลวงพ่อมากขนาดไหนนะครับ เข้มขลังมากๆนะครับ เมื่อเราขยายเหรียญแล้วเหรียญแท้ๆเนี่ยเวลาขยายจะดูชัดเจนและดูง่ายนะครับ มีความคมชัดนะครับในรายละเอียดไม่ต้องอธิบายมากนะแค่เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเหรียญนี้สวยและคมชัดเข้มขลังขนาดไหนนะครับ หลังจากที่หลวงพ่อคูณได้ละสังขารเหรียญของท่านทุกรายการได้รับความนิยมและก็เพิ่มจำนวนผู้ศรัทธามากขึ้นเรื่อยๆครับ ครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ พูดง่ายๆว่าเหรียญนี้นิยมเรียกว่าเสมาผ้าป่าปี 57 พิมพ์กรรมการไม่ตัดปีก โค้ด 9 รอบนะครับ 9 รอบคือมีเลข 9 9 ตัวแล้วรอบเหรียญนี้ด้วย แล้วก็เป็นพระเครื่องลำดับ 6 นะครับ พระเครื่องลำดับ เหรียญที่ 6 นะครับ เหรียญกรรมการเหรียญที่ 6 นั่นเองนะครับ สร้างเมื่อปี 57 ที่วัดบุไผ่บ้านไร่สองวังน้ำเขียวนครราชสีมา ขออนุญาตประคองเหรียญองค์บุรพาจารย์องค์หลวงพ่อขึ้นมาให้ FC ชม ความงดงามเข้มขลังนะครับ สวยมากๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายความสวยความเข้มขลังชัดเจน อย่างไรนอกจาก FC จะพิจารณาเองนะครับ ครับในค่ำคืนนี้ขอ FC ผมได้รับ แต่สิ่งที่ดีๆนะครับ มีความสุขสำเร็จสมหวัง ร่ำรวยเงินทองนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้ไม่ทัน ก็ให้ท่านไปรับชมใน stream นะครับ ในวิดีโอที่ผมจะ stream และขอบคุณการกดติดตาม กดแชร์ กดวิว และเช็ครีวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณการเช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลทุกรายการ ผมขอให้ FC ผมทุกท่านมีความสุข สมหวังสำเร็จ ร่ำรวยเงินทองครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ FC ได้สิ่งนั้น ทุกสิ่งที่ปรารถนานะครับ ขอให้สำเร็จสมหวังไม่เว้นแม้แต่สิ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การเงินการงานความรัก ความมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวย ขอให้ท่านเป็น ผู้ที่เป็นแรงดึงดูดแห่งสิ่งทั้งปวงนะครับ ขอให้ท่านเป็นศูนย์กลางแห่งสิ่งดีๆ ทั้งปวง มีความสุขสมหวัง ไว้เจอกันในไลฟ์หน้า และก็เท็กซ์วิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ เมื่อเหรียญกระทบกับแสง จะเห็นความงดงามของเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ ขอให้เกิดแสงสว่างในชีวิตของ FC ทุกท่านนะครับ มีความสุข สำเร็จสมหวังร่ำรวยในทุกๆ สิ่งทุกๆ เรื่องนะครับ มีโชคลาภวาสนาบารมีรายล้อมนะครับ มั่งคั่งด้วยเงินทอง ดังสีนะครับ สวยของเหรียญนี้และความเข้มขลังด้วยบารมีขององค์ครูบาอาจารย์หลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ พระเทพวิทยาคมเถระ ขอบคุณมากๆ นะครับ